Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said before, the best day in my life. The best day in your life.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคลิปดีๆโมเมนต์ ดีๆมาฝากนะครับ วันนี้จะทำคลิป สาธิตเกี่ยวกับการปลูกกล้วยไม้ให้เกาะต้นไม้ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดแบบที่เราเห็นในตามป่า ตามวนอุทยานแห่งชาตินะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่ที่เราหมายตาไว้นะครับ ต้นไม้ภายในบ้านเรานะครับ ต้นไม้ยืนต้นแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้ต้นไม้นั้นเปลือกบางไม่เปลือกไม่หนามาก ผมปลูกที่ต้นเพกา ที่ต้นขนุน ก็ได้ผลดีมากนะครับ เกาะรากเกาะดีมากแล้วก็เจริญเติบโตสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไร ก็สามารถที่จะปลูกให้กล้วยไม้เกาะต้นไม้ได้ ทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีพันธุ์กล้วยไม้ พันธุ์กล้วยไม้นี้ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ป่า กล้วยไม้ตระกูลหวาย หรือกล้วยไม้เลี้ยงก็ได้ทั้งนั้นครับ แต่ไม่แนะนำกล้วยไม้ดินนะครับ ใยมะพร้าวแห้งนะครับ แล้วก็ลวดนะครับสำหรับผมจะใช้เป็นลวดพลาสติก จะเป็นลวดแบบไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเชือกก็ได้ เพราะเมื่อ เราปลูกไป สักพักหนึ่งกล้วยไม้ ก็จะออกรากมาเกาะที่ต้นไม้นะครับ เพื่อดูดน้ำเลี้ยง ไปหล่อเลี้ยงเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ดำรงชีวิต ให้อยู่รอดนะครับ ซึ่งเป็นทางของกล้วยไม้เลยนะครับ ในตามธรรมชาติกล้วยไม้ก็จะออกราก มาเกาะที่ต้นไม้ เพื่อดูดสารอาหารไปหล่อเลี้ยงเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ และยึดเกาะยึดแน่นไม่ให้ เคลื่อนไหวไปตามแรงลมหรือหลุดออกจาก ต้นไม้นะครับ เมื่อเราดูว่ากล้วยไม้ออกรากมาเกาะที่ต้นไม้ อย่างแน่นหนาและแข็งแรงอย่างมั่นคงแล้วนะครับ เราก็จะ คลายลวดหรือเอาลวดหรือเอาเชือกที่มัดออกอยู่ดีนะครับ ฉะนั้น วัสดุอะไรที่เราใช้มัดได้ ก็สามารถนำมาใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องกำหนด จุดที่เราจะ ปลูกต้นไม้นะครับ ว่าจะให้อยู่สูงขนาดไหน หรืออยู่บนกิ่งไม้ ที่เราดูแล้วเห็นว่า พอแหงนมองขึ้นไปดูแล้วมันดู สวยงาม ดูเท่ ดูประทับใจเรานะครับ ถ้าปลูกบนที่สูงก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันได นั่งร้าน ที่แข็งแรงมั่นคง แล้วก็มีคนคอย ช่วยจับไว้อยู่ข้างล่างไว้ให้แน่นหนาให้แข็งแรงให้ดูมั่นคงนะครับ สิ่งสำคัญคือ ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ ถ้ากำหนดจุดที่ปลูกไว้ไม่สูง ยืนปลูกได้ ก็จะทำได้ง่ายและปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะกำหนดจุดปลูกที่ไม่สูงสามารถยืนปลูกได้นะครับ ไปดูขั้นตอนวิธีทำเลยนะครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ ครบแล้วทั้ง3อย่างนะครับ พันกล้วยไม้แล้วก็ลวด ก่อนที่เราจะไปทำการปลูก ให้เรานำเนื้อมะพร้าวแห้งกับ กล้วยไม้ที่จะปลูก ไปแช่ในน้ำไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับ หลังจากนั้น ให้ นำมาปลูกได้เลยนะครับ ทีนี้ไปดูขั้นตอน วิธีการ ปลูกเลยนะครับ ให้เรานำรากของกล้วยไม้แนบกับต้นไม้นะครับ แล้วก็ให้นำใยมะพร้าวที่เราชุบน้ำไว้แล้ว ทับลงไปอีกทีหนึ่ง ทับไป ตรงรากของกล้วยไม้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ลวด ล็อกไว้นะครับ ยึด ใยมะพร้าวกับรากของกล้วยไม้ แล้วก็ใช้ลวดมัดแนบเข้ากับ ต้นไม้นะครับ ล็อกไว้ก่อน ไม่ใช่ล็อกนี่หว่านะครับ หลังจากนั้น ให้นำลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับ มัด ลำต้นของกล้วยไม้ ให้แนบกับ ต้นไม้นะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่ พอประมาณ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำที่ฉีด น้ำนะครับ มาผสมเครื่องดื่ม ชูกำลังนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผสมใส่น้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำมาฉีด รดกล้วยไม้นะครับ หลังจากนั้นเดือนแรกนะครับ ให้เรานำน้ำเปล่าผสมเครื่องดื่ม บำรุงกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผสมสักครึ่งฝาต่อน้ำ1 ลิตร นำมาฉีดเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะครับ เดือนที่3ให้เรา ฉีดอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ อาจจะผสม เครื่องดื่มบำรุงกำลังบ้าง ไม่ผสมบ้างหรือใช้น้ำเปล่า ล้วนๆก็ได้นะครับ ประมาณสัก 3-6 เดือน รากของกล้วยไม้ก็จะเริ่ม ออกมาเกาะ กิ่งไม้ต้นไม้ที่เรา มัดติดไว้นะครับ เมื่อเราสังเกตว่า รากของกล้วยไม้ยึดแน่นกับ ลำต้นของต้นไม้แล้วหรือกิ่งไม้แล้วนะครับ ดูว่ามั่นคงแล้วก็เหนียวแน่นแล้ว สามารถที่จะหากินดูดน้ำเลี้ยง จากต้นไม้ได้แล้ว ก็ให้เราคลายลวดหรือแกะลวดแกะเชือกที่เรามัดออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะฉีดน้ำ เดือนละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นหน้าฝนก็ไม่ต้องฉีดเลยก็ได้ แค่นี้ ท่านก็จะได้กล้วยไม้สวยๆ เวลาออกดอกก็จะดูสวยงามตา ดูเท่ ดูมีคลาสมากนะครับ เวลาญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง มาเที่ยวบ้าน ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเรามีคลาสมาก แม้ตัวเราเองเวลาแหงนมองดูกล้วยไม้ออกดอก ก็จะได้โมเมนต์อารมณ์เหมือนว่า ไปเที่ยววนอุทยานแห่งชาติ ไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพร รู้สึกมีความสุขใจมากๆนะครับ เป็นไงครับ โมเมนต์ดีๆแบบนี้ คลิปดีๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาพอใจนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
Like I said before, the best day in my life.
The best day in your life.